แท่ง 5 นาทีเป็นโดจิ โยกไปโยกมา สุดท้ายก็ต้องลงมาให้เรา เขาเปิดต่ำกว่าแนวต้านเส้นสีชมพูครับ ก็เลยเข้าเดอร์ไป แต่แท่งก่อนหน้าต่ำเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเขากลับตัวขึ้นไปนะครับ ก็ทุกเทคนิคนะครับ ความแม่นยำก็ไม่ 100%